ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนทำให้ในวันนี้จริงๆเป็นอาหารง่ายๆเลยนั่นคือน้ำพริก
ครับ
แต่น้ำพริกเนี่ยในประเทศไทยของเราไม่ได้มีแต่แค่น้ำพริกกะปิและจบ
โอ้มันมีเอาดูว่าเป็นร้อยชนิดอ่ะ
ไม่ใช่
ถูกเลยครับน้ำพริกในบ้านเราเนี่ยมีเป็นร้อยชนิดแล้วก็มีความเด่นมีความแตกต่างกันไปแต่น้ำพริกวันนี้เป็นอีกน้ำพริกหนึ่งซึ่งมันมีประวัติศาสตร์ด้วยเดี๋ยวท่านเจ้าของท่านจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงประวัติศาสตร์มายังไงน้ำพริกนี้ชื่อว่าน้ำพริกนางลอย
อืม
นะฮะสำหรับบางท่านที่ดูบ้านอยู่ก็เอ๊ะไม่เคยได้ยินเอ๊ะทำไมจะต้องจัดสวยขนาดนี้มันมีเหตุมีผลของเขาเขาทำสวยจริงๆฮะทำได้งดงามมากร้านนี้ชื่อร้านว่าพลับพลามินตราอยู่ที่โรงแรมโพเรสวาบางพระ
สวยมาก ครับ
โพเรสวาบางพระเนี่ยจะเป็นยังไงและน้ำพริกนางลอยจะเป็นยังไงขอเชิญท่านผู้ชมพบกับท่านอาจารย์อมินตราชินกรณอยุธยาจากร้านพลับพลามินตราครับ
อาจารย์มินตราครับอาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์
อาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์เชิญครับ
อาจารย์เชิญเลยครับ
อาจารย์เชิญเลยครับ
อาจารย์ครับ ขอบคุณอาจารย์มากที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ค่ะ
ร้านพลับพลามินตรานี่อยู่ที่ไหนครับอาจารย์
อยู่ตรงบางพระค่ะ
ครับ
อยู่บางพระชลบุรี
อยู่บางพระชลบุรีอยู่ในโรงแรมเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ อยู่ในโรงแรมเลยร้านอยู่ในโรงแรมเลยค่ะ
ร้านอยู่ในโรงแรมโรงแรมนี้ชื่อว่าโรงแรมโพเรสวา
โรงแรมโพเลสวา โรงแรมโพเลสวา
นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้เลย
ครับ
ร้านขายอะไรเป็นหลักครับอาจารย์
ที่ร้านใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะมีอาหารไทยธรรมดากับอาหารวัง
ครับ อาหารไทยธรรมดากับอาหารวัง
ใช่
ทีนี้พอคำว่าอาหารวังขึ้นมาก็เลยทำให้นึกถึงว่าน้ำพริกที่จะมาสอนกันในวันนี้คือน้ำพริกนางลอยเนี่ยมีประวัติเป็นมายังไงอาจารย์
นางลอย ทำไมถึงชื่อน้ำพริกนางลอย
ครับ
ใช่ไหมคะสมัยก่อนนี้อันนี้เป็นน้ำพริกสมัยพระร่วงนะคะ
หมายถึงสมัยสุโขทัยเขาว่ากันนะเขาว่ากันมันเป็น
ใช่ ใช่ค่ะสมัยพระร่วง
ท่านผู้ชมฮะอันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนกับ นิยายหรือเป็นปรำปราอะไรก็ว่ากันถูกไหมฮะครับเชิญแล้วอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ก็สมัยพระร่วงเนี่ย เขาจะมีการลอยกระทงกันเขาเรียกลอยประทีป
ครับ
นะคะก็จะมี ท้าวศรีสุดารักษ์เนี่ยก็จะทำแกะสลักเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำพริกลงไปแล้วก็ทำกระทงแล้วก็ใส่ลงไปในกระทงลอยกระทงกันคืนนั้น
ครับ
พระร่วงท่านทอดพระเนตรเห็นเข้าก็บอกให้ไปเก็บมา แล้วท่านก็ได้กระทงที่สวยแล้วก็อร่อยในนั้นมีน้ำพริกไงฮะ
อ๋อเป็นน้ำพริกนางลอยนี่เอง
พออร่อยปั๊บใช่ค่ะ พอเก็บมาถึงก็เรียกท้าวศรีสุดารักษ์มา ก็เลยตั้งชื่อว่าน้ำพริกนางลอย
อ๋อนี่ประวัติที่เขาว่ากันมาเป็นตำนาน
ประวัติใช่ค่ะ
เป็นตำนานที่ว่า
เป็นตำนานคุณ
เป็นตำนาน
กันต่อมานะครับ
อ้อเป็นตำนานนะจะจริงเท็จเราไม่ทราบหรอกแต่ว่ามันเป็นตำนานก็เลยทำให้เกิดน้ำพริกชนิดนี้ขึ้นมาที่ชื่อว่าน้ำพริกนางลอย
ใช่ ใช่ค่ะ นางลอยใช่
แต่ว่าเป็นน้ำพริกที่ทำอย่างไรและแตกต่างจากที่เราเคยกินอย่างไรวันนี้เราจะได้ดูพร้อมๆกันเลยถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนี่คือน้ำพริกนางลอยครับ พลับพลามินตราคือร้านนี้ครับอยู่ในโรงแรมโพเรสวาที่บางพระเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับโรงแรมสวยครับ
โพเลสวา ใช่ค่ะ
นี่คือเครื่องเริ่มจาก
ค่ะก็จะมี เริ่มจากเราโขลกน้ำพริกก่อนนะคะโขลกพริกให้ละเอียดเลยแล้วก็ใส่กระเทียม
เอาพริกขี้หนูนะครับท่านผู้ชมพริกขี้หนูสวนใส่กับกระเทียม
ใช่ใส่กระเทียมลงไปแล้วโขลกให้ละเอียดเลย
นี่ฮะขั้นตอนแปลกตรงนี้นะคือโขลกสองอย่างนี้ก่อนจนละเอียดแล้วใส่
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ใส่กะปิ
จึงใส่กะปิลงไป
ใส่กะปิลงไป
ครับ ครับ
โขลกให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ
ครับ ครับ
ใส่น้ำตาลปี๊บไปตอนนี้ไม่โขลกนะคะใช้คนเอาใช่ค่ะแล้วก็ใส่เกลือลงไป
ครับ ยีเอา ครับ
แล้วก็น้ำตาลทราย
ครับ
ค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็ เขาเรียกโขลกตัวเนี้ยค่ะ
ครับ
ให้ละเอียดเลยแล้วก็ใส่
แล้วก็บีบมะนาว
บีบมะนาวลงไปมะนาวนี่ต้องอย่าให้โดนผิวนะคะ
ครับเดี๋ยวมันจะขม
มันจะขมใช่แล้วก็ใส่หมูสับ
ครับหลังจากนั้นเอา หมูสับที่ต้มแล้ว
ใช่ค่ะลวกไว้แล้วกุ้งลวก
ครับ แล้วกุ้งลวก
แล้วก็คลุกกัน
ที่หั่นมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะคลุกให้เข้ากันเลย
คลุกลงไปในน้ำพริกนี่เลยครับ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีมะเขือเทศ
นี่ท่านผู้ชมใส่มะเขือเทศ
ใช่ค่ะแล้วก็สับปะรด
แล้วก็สับปะรดซอยครับ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ
ค่ะแล้วก็คลุกให้เข้ากันเลย
ครับ
หลังจากนั้นก็ใส่ลงไปแล้วก็เริ่มตกแต่ง
จัดแต่ง ครับ
ค่ะ
มันงดงามเหลือเกินฮะเนี่ย
ตกแต่งก็จะมีไข่เค็มปั้นเป็นลูกเล็กๆใช่ค่ะแล้วก็กุ้งลวกวางสักตัวหนึ่ง
ครับ ไข่เค็มปั้นนะฮะ นี่วางด้วยกุ้งลวกอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วก็แต่งด้วยผักชี
แล้วผักชีโรยหน้า
ค่ะ
ยังมี
ค่ะแล้วก็มีพริกแดงค่ะพริกแดงหั่น
ดูดิดูเขาทำเนี่ยเขาละเอียดรอบคอบขนาดไหนแล้วก็ชุดสำรับอย่างนี้เสร็จสิ้นแล้วสำหรับน้ำพริกนางลอยครับ
ค่ะ
ไม่ยากนะ
ฮะ
ไม่ยากนะแต่มันมีความปราณีตเนาะนะ
ไม่ยาก ไม่ยากแต่เราได้รู้จักไง
ใช่ฮะ
เราได้รู้จักเราก็รู้จักมันอย่างนี้เดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะรู้จักว่าอ๋อน้ำพริกนางลอยเขาคืออย่างนี้แล้วทำกันแบบนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับทีนี้น้ำพริกนางลอยเนี่ยมันจะมีรสชาติยังไงมันก็เป็นรสชาติน้ำพริกอ่ะท่านผู้ชมแต่ว่าจะแตกต่างตรงที่ว่าความสำคัญคือมันได้ใส่สองอย่างเข้าไปคือหมูสับ
หมูสับ
แล้วก็กุ้งสับ
ใช่ค่ะ
กุ้งสับ
ค่ะ
ลงไป
แล้วก็มีตัวผลไม้ที่
นะครับ
ค่ะ
รู้
แปลกขึ้นมาก็เป็นมะเขือ
ใช่
มันมีอย่างคือ
เทศกับสับปะรด
มะเขือเทศกับสับปะรดที่เราบอก
ใช่ใช่คุณทานได้เยอะๆเลยนะครับคุณใส่ได้เยอะๆเลยมันจะอร่อยมากครับ
ค่ะ แต่ทานเคียงกับพวกนี้นะคะพวกนี้คือผักเคียง
ครับ
อันนี้คือขมิ้นขาว
เนี่ยดูดิอาจารย์ใครทำเนี่ยพวกนี้ที่ร้านทำเองเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ดูทำซะสวยขนาดนี้ท่านผู้ชม
ลูกศิษย์ทำค่ะ
สลัดนะ
ดูดิลูกศิษย์เนี่ยดูดิ
ลูกศิษย์ทำ
นี่ฮะ
แต่นี้ก็ทานได้เลยนะคะเป็น
นี่ แครอทป่ะอาจารย์
ใช่ค่ะแครอทอันนี้ทานได้เลยค่ะ
เนี่ย ดูเขาทำ ดูที่โรงแรมเวลาที่ไปที่โรงแรมเขาเสิร์ฟกันอย่างนี้เลยอาจารย์
เสิร์ฟอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้โหเท่เป็นบ้าเลยอาจารย์
ค่ะ
เท่มากๆเลยนะครับ
ถ้าลูกใหญ่ก็แพงหน่อยนะคะ
ธรรมดาธรรมดาฮะอันนี้มันราคาเราก็ต้องเป็นไปตามขนาด
<chuckles> ค่ะ แต่ถ้ามาคนสองคนเราจะให้ลูกเล็กๆแกะสลักเหมือนกัน
นะครับปริมาณ อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อย่างนี้ก็ได้เห็นไหมถ้าเรามากันสองคนนะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือมาคนเดียวก็กินอย่างนี้ได้นะครับ
ใช่อันนี้เขาเรียกยำส้มฉุนค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นยำเหรอ
ยำส้มฉุนนะคะอันเนี้ย
อ้าวคุณอ้อคุณอ้อครับนี่ยำส้มฉุนครับ
ขออนุญาตครับอาจารย์
นี่ยำส้มฉุนค่ะ
เดี๋ยวเรื่องน้ำพริกก่อนนะ
เดี๋ยวผมเคลียร์เรื่องน้ำพริกนางลอยก่อน
เคลียร์เรื่องน้ำพริกก่อนฮะ
ตัวน้ำพริกนางลอยกะปิหอมมากเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
รสสัมผัสที่มันมีไข่เค็มปั้นเล็กๆเนี่ยมันคือการเติมความมันเข้าไปเพราะฉะนั้นเวลาคุณทานคลุกกับข้าวอะครับมันจะได้รสสัมผัสแบบมีความหอมของกะปิมีความเปรี้ยวของเปรี้ยวหวานของสับปะรดอะแล้วก็มีความมันๆอร่อยผมชอบอร่อยอร่อยแล้วไม่เผ็ดมากด้วย
อันนี้ด้วยไหมคะพร่าปลาฟูค่ะกุ้งฟูค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวผมขอทีละอย่างฮะอาจารย์ผมต้องอันนี้ก่อนนะฮะ
<chuckles> อันนั้นจะเคียงกัน
นี่ครับต้องใส่
หนูจะบอกให้สำหรับหนูนะคุณผู้ชมมันคือความนิ่มนวล
ใช่
เออ
นะครับ
อืม <chuckles>
น้ำพริกชนิดนี้มันคือความนิ่มนวลคือจะบอกว่า
อร่อยอ่ะ
จะออกน้ำพริกกะปิไหมก็ไม่ใช่นะครับมีความหวานอมเปรี้ยวเล็กๆนะครับของสับปะรดนะครับแล้วก็มีความหวานของมะเขือเทศ หนูบอกเลยว่า ไม่ได้เผ็ดมากจนเกินไปนะฮะเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับรสชาติแบบ
อร่อย
พอกินแล้วเหมือนเป็นผู้ดีเลยอะ
เออผู้ดีผู้ดี
น่าเนาะ
อร่อย
จริง
รสชาติมันนุ่มนวลจริง
เผ็ดไปไหมลูก
ไม่ครับอาจารย์พอดีเลยครับ
นะ อืม <chuckles>
คุณลองต้มฉุน ลองยำหน่อย
คือในน้ำหนักของการให้น้ำหนักของในหนึ่งคำของน้ำพริกน้ำลอยนะครับคุณผู้ชมครับ
ยำส้มฉุน
พอมีความหวานของข้าวมีความหอมของกะปิมีความเผ็ดกำลังแบบเผ็ดให้เรารู้สึกว่าปลาแรมปลาแรมหอมหอมแบบมีรสชาติขึ้นมาแล้วมีความมันมันกลมกล่อมมากเขาจะไม่มีกลิ่นกะปิไปถึงน้ำพริกกะปินะครับมันจะพอดีกำลังพอดีนวลๆเลยอะ
อร่อยมากเลย
งดงามจริงๆ
เฮ้ยยำส้มฉุนก็อร่อยมาก
อร่อยมากยำส้มฉุน
อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆเฮ้ยทางนี้มันเลยพานไปถึงไอ้กุ้งนี่แล้วล่ะ
พร่าแล้วค่ะ
เขาเรียกอะไรฮะ
อันนี้เขาจะเรียก <coughs> เขาจะเรียกว่าพร่าก็ได้แต่ท่านี้พร่าตัวเนี้ยเราจะเป็นพร่าขาว
เอาเลยฮะ
มันจะมีพร่าสองพร่านะคะ
ครับ
อ่า พร่าขาวแต่ทีนี้อีกพร่าหนึ่งเราจะใส่ พวก เผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดเลยครับ
อ๋อเหรอ
ผมพวกกินไม่รู้จักเผ็ดครับ
อันนี้พร่าขาวลองทานไหมคะ
ยำส้มฉุนหนูบอกเลยว่า
อร่อยครับ
อร่อยสดชื่นมากเนาะ
ส้มฉุนสดชื่นมาก
มันสดชื่นคุณผู้ชมสดชื่นมาก
อีกพร่าหนึ่งจะเป็นน้ำพริกเผาคนจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อาจารย์ครับสมมุติผมจะไปกินของอาจารย์เนี่ยผมต้องสั่งล่วงหน้าอะไรไหมครับ
ยัง
เราไม่ต้องค่ะ
กว่าอาจารย์จะแกะสลักอะไรเสร็จเนี่ย
ไม่ต้องค่ะที่นั่นมี ฮาเลมไว้แกะสลักแล้ว
โอ้โห ฮาเลม
โอเค
โอ้โห อาจารย์แกขังเด็กไว้เลยครับ
ต้องขังไว้เยอะๆเลยรู้ไหมงั้นหนีหมด
วันหนึ่งในหนึ่งชีวิตนะคุณผู้ชมเราจะมีโอกาสสักกี่ครั้งที่เราจะได้กินของที่มีความงดงามและคู่กับชีวิตเรามาตั้งแต่เด็กๆนะคือน้ำพริกแล้วก็ผักที่ถูกแกะสลัก ถ้าลำพังผักปกติเราคงกินปกติแต่ว่าความงดงามที่เราเห็นด้วยตาแบบนี้มันมีคุณค่ามาก
เอางี้แล้วกันถ้าเกิดไปแถวบางพระก็ลองไปดูนะครับโรงแรมชื่อโรงแรมโพเรสวา
ครับ
เป็นความนุ่มนวลมาก
ร้านชื่อพลับพลามินตรานุ่มนวลจริงๆอย่างที่คุณโกะบอกนะฮะน้ำพริกนางลอยลองทำกันดูแล้วก็
ขมิ้นขาวลูก มือครูสะอาดไม่ต้องห่วง
ท่านจะได้รับทราบอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่เองนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์อมินตราขอบคุณร้านพลับพลามินตราขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดความแตกต่างฮะมันเป็นความแตกต่างที่นุ่มนวลอย่างที่คุณโกะพูดจริงๆลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
อ่า ครับ
ถ้าเกิดท่านไปเชียงใหม่ แล้วท่านไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิด
ถือว่าผิดให้คุณอร่อยจริง
ผัดผักกระเฉดนี่
ว่าอร่อยจริงโอ้โหอร่อย
ลองดูแล้วถ้าไม่อร่อยที่ไหนนะเจอหนูที่ไหนกระทืบได้เลย
นี่เรื่องจริงเลย
จริงเรื่องจริง
หมูป่าผัดกะปิครับ
เฮ้ย
ผมบอกเลยว่าร้านนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวัง
อร่อยอร่อย
เป็นรสชาติที่แบบแปลกนะฮะและอร่อยเป็นแบบหนึ่ง
อย่าง ถ้าท่านชอบอาหารป่านะไปเถอะ
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม